สำหรับสรุประเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แก้ไขฉบับที่ แปด พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับสำหรับผู้รักษาการนะครับก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับ ระเบียบบริหารราชการนะครับจะแบ่งออกเป็นสามส่วน ในส่วนที่หนึ่งก็คือในส่วนกลาง อันนี้จะมีลักษณะเป็นรวมอำนาจนะครับ ส่วนที่สองคือส่วนภูมิภาค อันนี้จะเป็นลักษณะของการแบ่งอำนาจนะครับ และสามนะครับ ส่วนภูมิภาค ลักษณะคือเป็นการกระจายอำนาจนะครับ ในส่วนกลางการรวมอำนาจเนี่ยก็จะมีสำนักนายกรัฐมนตรี มีนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นผู้บังคับบัญชา มีกระทรวงนะครับ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆ เป็นผู้บังคับบัญชานะครับ แล้วก็ทบวง ปัจจุบันนี้ไม่มีนะฮะทบวง แต่ยังมีในตัวระเบียบนะครับ แล้วก็กรมนะครับ ก็คือมีอธิบดีเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดนะครับ ส่วนภูมิภาคเป็นการแบ่งอำนาจเนี่ยก็จะมีจังหวัด มีผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เป็นผู้บังคับบัญชา แล้วก็จังหวัดเนี่ยเป็นนิติบุคคลนะฮะ ส่วนอำเภอนะครับ ก็จะมีนายอำเภอนะครับ เป็นผู้บังคับบัญชาที่อยู่ในอำเภอนั้นนะครับ อำเภอไม่เป็นนิติบุคคลนะฮะ ส่วนภูมิภาคการกระจายอำนาจนะครับ กระจายอำนาจมายังองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าอบจ.นะครับ เทศบาล กรุงเทพมหานคร แล้วก็เมืองพัทยานะครับ ซึ่งเป็นการปกครองในรูปแบบพิเศษนะครับ